สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแว่นทีเด็ดฟุตบอลนะครับ วันนี้เป็นทรรศนะฟุตบอลทีเด็ดประจำวันที่ เจ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สองคู่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้บอลจะค่อนข้างเตะเร็วนิดนึง แล้วก็บอลค่อนข้างเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวคัดมาให้ สอง คู่ คู่แรกก็คือในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ เตะนัดแรกเวลา สามทุ่ม ดาร์บี้เคาน์ตี้เจ้าบ้านเจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ คู่ที่สองคือเบลเยียมโปรลีกนะครับ ทีมเบียร์ช็อตเจอกับแซงกิลุสนะครับ แล้วก็เราไปดูกันของเมื่อวานผลเป็นยังไงบ้าง อ่า คู่แรกนะครับ ขับบูธเจอเซอร์เคิลบูธนะครับ คู่นี้ก็ให้ลองไปที่เซอร์เคิลบูธที่ลูกควบลูกครึ่ง ผลก็ออกมาที่เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อ่า เซอร์เคิลบูธได้ประตูจากนาทีบาปเลยนะครับ นาที เก้าสิบบวกสองมั้ง นะครับ ก็เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ก็กินเต็มทุกหน้าเลยนะครับ คู่ที่สอง ยู ซี ดับบินนะครับ อ่า กับเชลบอน เมื่อวานราคาเสมอที่ ยู ซี ดับบินนะครับ ถ้าใครกดทันในช่วงที่ทำคลิปนะครับ ก็ประมาณ หกโมงกว่าถึงทุ่มหนึ่งเนี่ย ก็กดราคาเสมอได้ แต่ถ้าไปถึงกลางคืนแล้วครับ จะเป็น ยู ซี ดับบินต่อปอ เป็นต่อครึ่งไปแล้ว นะครับ ก็ถ้าใครกดทันก็ยกไป แต่ถ้าใครไปกดตอนดึกก็งานเข้าครับ ก็อาจจะเสียครึ่ง หรือว่าเสียเต็มไปนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าเมื่อวาน ก็เข้าหนึ่งเสมอหนึ่งก็ถือว่าเข้าเต็มๆนะครับ เท่ากับเราก็อยู่ฝั่งบวกมาสองวันติดๆแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูของวันนี้กันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มกันที่คู่แรกในส่วนของ ดาร์บี้เคาน์ตี้ นะครับ ที่เตะก่อน โอเค ดาร์บี้เคาน์ตี้เจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับ คู่นี้ พบกันมาทั้งหมดหลายครั้งเลย ดูกัน ห้า ครั้งหลังสุดนะครับ ในตารางคะแนนเนี่ยจะยังไม่ขึ้นเลยนะครับ จะมีของคราวที่แล้ว ฤดูกาลที่แล้ว ดาร์บี้เคาน์ตี้จบที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนฮัดเดอร์ฟิลด์อยู่ที่ ยี่สิบ ก็ค่อนข้างสูสีกัน ห้า นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ ก็จะมีฮัดเดอร์ฟิลด์แพ้ให้กับดาร์บี้เคาน์ตี้ สองศูนย์ ฮัดเดอร์ฟิลด์ชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ฮัดเดอร์ฟิลด์เสนอดาร์บี้นะครับ ก็ ค่อนข้างสูสีกันมากครับ ดาร์บี้ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง ครั้ง นะครับ อ่า ผลงาน ห้า นัดหลังสุดนะครับ ก็จะเป็นพวกกระชับมิตรทั้งหมดเลยนะครับ ดาร์บี้ก็ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง ฮัดเดอร์ฟิลด์ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็นกระชับมิตรทั้งหมด เพราะว่าอันเนี้ยลีกเนี้ยจะเปิดวันนี้เป็นวันแรก นะครับ อื นัดต่อไป ดาร์บี้จะไปเจอซาวฟอร์ดในอีกสี่วัน ส่วนฮัดเดอร์ฟิลด์จะไปเจอฟูลแลมนะครับในอีกเจ็ดวัน ตัวเจ็บ ของดาร์บี้จะมีคริสเตียนบิลิกนะครับกับเจสันไนท์ ส่วนฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ เจ็บแค่คนเดียวก็คือเฟรเซอร์แคมเบลนะครับ อ่าไหนลองไปดูตัวผู้เล่น แต่อันนี้อาจจะไม่ชัวร์นะครับ อาจจะไม่ได้แบบว่าอัปเดตอะไรมาก นะครับ ดาร์บี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนฮัดเดอร์ฟิลด์จะมาในแผน สี่ สาม สาม ถ้าดูตามรูปเกมก็ ฮัดเดอร์ฟิลด์น่าจะเป็นคนที่เปิดเกมลุกใส่จากแผนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูราคากัน ราคา นะครับในวันนี้ในส่วนของเบสสามหกห้านะครับ เปิดมาราคาแรกก็คือให้ดาร์บี้ เคาน์ตี้ต่อ เสมอ นะครับ โดยที่ดาร์บี้เคาน์ตี้ได้น้ำ เจ็ดจุดเก้า ส่วนฮัดเดอร์ฟิลด์น้ำล้นๆอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ราคาปัจจุบันนะตอนนี้นะครับดาร์บี้เคาน์ตี้ต่อที่ปอปอ นะครับน้ำล้นขึ้นไป หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับแล้วก็ทางฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ยรองอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ odds หนึ่งคูณสองนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้น้ำจะลงมาสักนิดนึง นะครับจาก สองจุดสามแปด ลดลงมาเหลือ สองจุดสามศูนย์ ราคาเสมอเพิ่มขึ้นไปประมาณห้าสตางค์นะครับแล้วก็เขาจะบอกว่าฮัดเดอร์ฟิลด์ชนะเนี่ยเพิ่มขึ้นไปถึง โอ้โหเยอะเลยห้าสิบตังค์หกสิบตังค์ได้มั้งครับเนี่ย นะครับแปลว่าทางเนี้ยเจ้าถือหางให้ทางดาร์บี้เคาน์ตี้ ค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็ราคาสูงบอลสูงเนี่ย เปิดมาที่สูง สองจุดห้า แต่ว่า ราคาตอนนี้ไหลลงมาเหลือสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ อืม คู่นี้ก็ ค่อนข้างที่จะ ดูยากสักนิดนึงนะครับเพราะว่า แต้มต่ออะไรต่างๆก็ค่อนข้างสูสีกันวันนี้ดาร์บี้จะได้เปรียบแค่ได้เล่นในบ้านเท่านั้นเอง นะครับ แล้วก็ อืมผมคิดว่าวันนี้ เป็นการแบบว่าเปิดสนามนัดแรกน่าจะแบบว่าแบ่งรับแบ่งสู้กันคงไม่น่าจะหวดใส่กันเยอะ ผมเลยเลือกให้ลองไปที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ นะครับที่ราคา ปอปอ นะครับน้ำจุดศูนย์เก้า นะครับ ประมาณนี้ อ่า ไปดูคู่ที่สองดีกว่านะครับ เพราะว่าคู่แรกเนี่ยสถิติยังไม่มีอะไรเยอะ เพราะว่ามันเพิ่งเปิดมาแค่นัดแรกนะครับ คู่ที่สอง เบียร์ช็อตนะครับ เจอกับเซนกิลิสเซนกูรุสนะครับ แล้วแต่จะอ่านนะครับ ตอนนี้เบียร์ช็อตอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตาราง เตะไปแล้ว สอง นัดนะครับ ชนะหนึ่ง เอ้ย เสมอหนึ่ง แพ้หนึ่งนะครับ ยิงได้สอง เสียไปสามนะครับ เซนกูรุสทีมเยือนนะครับ อยู่อันดับที่เจ็ด แข่งสองนัดชนะหนึ่ง แพ้หนึ่งนะครับ ยิงไปสาม เสียไปสองนะครับ Head to Head ที่เจอกันห้านัดหลังสุดนะครับ ทางเบียร์ช็อตชนะสอง เสมอสอง แพ้หนึ่งนะครับ นัดล่าสุดที่เจอกันในกระชับมิตร แซนกูรุส เอาชนะไปได้ถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ เลยนะครับ อ่า เบียร์ช็อตนะครับ ห้านัดหลังสุด ดูแค่สองนัดหลังสุดดีกว่า เพราะว่าเอาแค่บอลในลีกเนาะ นัดล่าสุดเสมอกับเกนในการไปเยือนนะครับ สองประตูต่อสอง แพ้เซอร์เคิลบูธในบ้านมา ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับ เซนกูรุสนะครับ นัดที่แล้วแพ้คลับบูธไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ในบ้านเหมือนกัน โอ้โห ก็ไม่ค่อยดี นัดแรกเปิดสนามนะครับ ชนะอันเดอร์เลท สามหนึ่ง อืม ก็ถือว่าอันเดอร์เลทก็มีชื่อชั้นที่ดีอยู่นะครับ line up ก็ไม่มีคนเจ็บ ไม่มีคนโดนแบนอะไรนะครับ สถิติการยิงประตู สาม นัดล่าสุดนะครับ ทางทีมเจ้าบ้านยิงได้แค่หนึ่ง ทีมเยือนเนี่ยเฉลี่ยยิงได้นัดละ สองจุดสาม นะครับ เจ้าบ้านเนี่ยเสียไป หนึ่งจุดสาม ทีมเยือนเนี่ยเฉลี่ยเสีย หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ยิงตรงกรอบ สิบห้า ทีมเยือนยิงตรงกรอบ สิบเอ็ด เปลี่ยนเป็น สองจุดสาม ประตูก็ อืม ไปดูที่หน้าราคากันนิดนึงนะครับ อ่า โอ้ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง อ่า โอเค หน้าราคาเบสสามหกห้านะครับ เปิดมาที่ราคาเสมอให้เบียร์ช็อต น้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ ส่วนซันกิลิส น้ำก็ยังไม่ได้ล้นอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ราคาปัจจุบันนะครับ มาที่ซันกุลุสต่อครึ่งควบลูกเลยนะ แล้วก็เบียร์ช็อตเนี่ย เบียร์ช็อตเนี่ยน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด ส่วนซันกูลุสเนี่ย ออยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด เท่าเดิมแต่ราคาขยับขึ้นนะครับออสหนึ่งคูณสองครับตอนแรกที่เปิดมาเลยเนี่ยให้เบียร์ช็อตค่อนข้างได้เปรียบ นะครับจ่าย สองจุดสี่ห้า ให้ซันกูลุสเนี่ยจ่าย สองจุดห้าห้า เสมออยู่ที่ สามจุดสี่ แต่ตอนนี้นะครับ ไหลไปที่ซันกูลุสเนี่ยจ่ายแค่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ เสมอเนี่ยไหลขึ้นเป็น สามจุดเจ็ดห้า แล้วก็ทางเบียร์ช็อตชนะเนี่ยไหลขึ้นไป สี่จุดห้า โอ้โห แล้วดูจากภาพรวมนะครับทุกสำนักเลย ไหลลงมาให้ซันกูลุสเนี่ยจ่ายน้อยกว่า แล้วก็เพิ่ม ตัวเงินให้เบียร์ช็อตเพิ่มขึ้นไปนะครับก็หลักการนะครับโต๊ะยังไงก็ไม่ยอมจ่ายเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยซันกูลุสเนี่ยมีโอกาสที่ชนะ ค่อนข้างจะสูงกว่าตามหน้าราคานะครับเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าเล่นกันว่า ราคาเป็นยังไง ตอนนี้ก็อิงตามกันเมื่อกี้ก็ตรงกันนะครับยูเนียนเซนกิลลอยเซนกูลุสเนี่ยต่ออยู่ครึ่งควบลูกน้ำลบ ศูนย์จุดเก้าสาม ก็คือแทง หนึ่งพัน ได้ หนึ่งพัน เสีย เก้าร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็เบียร์ช็อตเนี่ยอยู่ที่น้ำ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับคู่นี้ผมก็ ให้เล่นไปที่ยูเนียนเซนกิลลอยเซนกูลุสเนี่ยนะครับอยู่ที่ ราคาครึ่งลูก น้ำ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า แห้งๆนิดนึงนะครับแต่ว่า อย่างน้อยถ้าชนะ หนึ่งศูนย์ เนี่ย น่าจะได้เต็มเพราะเพราะว่าผมว่านัดนี้น่าจะเบียดเบียดชนะกันไปได้เพราะราคาเปิดมามันเปิดที่เสมอ แต่ว่ามันมาไหลขึ้นมาว่า ให้แบบว่าเหนือได้เสียกันนะครับ นะครับที่ครึ่งลูกถึงครึ่งควบลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยให้อยู่ไปที่ เซนกิลลอยนะครับ ที่ครึ่งควบลูกเพราะว่าเนี่ยราคามาเต็มๆอยู่ฝั่งเซนกิลลอยหมดครับครึ่งควบลูกครึ่งลูกหนึ่งลูกนะครับคือไหลขึ้นไปทางเซนกิลลอยเต็มๆนะครับ ก็วันนี้ สั้นๆเลยมาแบบเร่งด่วนสั้นๆได้ใจความนะครับ เพราะว่าทำภารกิจค่อนข้างหลายอย่างวันนี้ก็เลยมาช้าด้วยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูผลกันช่วงนี้ก็อาจจะได้มาเร็วกว่าเดิมอาจจะเป็นแบบว่าสักเที่ยงหรือบ่ายโมงบ่ายสองอะไรเงี้ยครับเพราะว่าช่วงนี้ก็น่าจะต้อง work from home และหลังจากวันนี้นะครับก็คงจะมีเวลาทำได้มากขึ้นมาได้เร็วขึ้น ก็ยังไงฝากไว้ครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันเพราะว่าวันนี้บอลเตะเร็ว นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ